ฉันบอกว่าจะเอาหมาตัวนั้นไม่ใช่หมากระเบื้องตัวนี้
คุณหนูคะ แต่ว่าหมาตัวนั้นมีเจ้าของแล้วนะคะ เราไปกันเถอะค่ะ
ฉันไม่ไป
อย่ามายุ่งกับหมาของฉันนะ
งั้นฉันซื้อ
ไม่ ฉันไม่ขาย จูดี้เนี่ยคือครอบครัวของฉัน จูดี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตฉัน โอ๊ยข้าตาย ไอ้ ข้าตาย
หนูเป็นอะไรไหม เดี๋ยวนะดูให้นะ เดี๋ยวนะดูให้
โอ๊ย จูดี้ จูดี้
โอ๊ยเดี๋ยว คือคนที่ขโมยหมาหนูไปอ่ะเขาเป็นลูกเศรษฐีอ่ะ เอางี้ไหมหนูอยากได้เงินเท่าไหร่หนูบอกนะ เดี๋ยวนะเซ็นเช็คให้
ไม่ หนูไม่ได้อยากได้เงินสกปรกของพวกคุณสักหน่อย พวกคุณคิดว่าถ้ามีเงินแล้วจะรังแกคนอื่นได้ยันเหรอ หมาตัวนั้นเนี่ย คือโอกาสเดียวที่จะทำให้หนูได้เจอกับแม่
หนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป
วันนี้แต่งตัวสวย
ขอบคุณค่ะ พ่อครับผมเจอนี่ด้วย
มีอะไรภู
น้องหมาครับ
พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าบ้านหลังเนี้ยไม่ให้เลี้ยงสัตว์อ่ะ
แต่ผมอยากเลี้ยงนะครับพ่อนะครับ
ภู พ่อพูดเป็นพันรอบนะ นี่ ถ้าภูมาเลี้ยงอ่ะถ้าเกิดภูเบื่อขึ้นมาเนี่ยคนที่เลี้ยงต่อมันเป็นพ่อไม่ใช่ภู
ทีพ่อยังมีแฟนเลยแล้วทำไมผมจะเลี้ยงหมาไม่ได้อะ
นี่ลูกพี่เกลียดฉัน ถึงขั้นเอาฉันไปเทียบกับหมาเลยเหรอ จูดี้
แม่
โอ๊ย นี่แกเลิกตามฉันสักทีได้ไหมฮะ
แม่ แม่อยู่กับหนูเถอะนะแม่อย่าไปเลย
ปล่อย ที่ชีวิตฉันต้องเป็นแบบเนี้ยมันก็เพราะแก แกเนี่ยมันเป็นมารหัวขนขวางทางเจริญฉัน
แม่แล้วถ้าแม่ไปเนี่ยหนูจะอยู่กับใครล่ะ แล้วหนูจะอยู่ได้ยังไง
แกก็อยู่กับหมาตัวนี้ไง แกยังมีหมาเป็นเพื่อน ฉันเนี่ยยังมีหน้าตาแล้วก็ร่างกายที่ดี ที่มันจะทำให้ฉันหลุดพ้นจากความจนเน่ แล้วถ้าฉันได้ผัวเป็นเศรษฐีเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะกลับมาหาแกแล้วกันนะ
แม่แม่อย่าไปเลยนะแม่ แม่ แม่อย่าไปเลยแม่กลับมาอยู่กับหนูก่อนแม่ แล้วหนูจะอยู่ยังไงล่ะ
ภู พ่อว่าปล่อยมันเถอะ
ใช่จ้า ปล่อยมันไปเถอะ เนี่ย มันมีเห็บมีหมัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ระวังมันจะกัดเอานะ
นี่มันเรื่องของครอบครัวผมไม่เกี่ยวกับคุณ
โห เป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะพูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ
ใช่ ปล่อยมันไปเถอะนะ มันสกปรกโสโครกมากเลยอะเดี๋ยวให้พ่อซื้อตัวใหม่ให้ก็ได้เอาให้มันน่ารักกว่าตัวนี้เลย
แต่ผมจะเลี้ยงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น
โพ เฮ้ย
ทำไมลูกพี่ถึงได้เกลียดฉันขนาดนี้
เอานะพลอย เจ้าภูเนี่ยมันยังเด็กอยู่ แต่พี่เชื่อว่าสักวันเนี่ย ลูกพี่ต้องยอมรับพลอยเป็นแม่แน่นอน
ไม่มีทางอะ ยังไงสักวัน พี่ต้องเลือกระหว่างลูกพี่กับฉัน